หลายๆคนสงสัยทำไมกนาถึงมียอดในการเข้ามาสู่โอลีสองสัปดาห์แรก สองแสน พอมาขึ้นเดือนใหม่ทำไมกนาสัปดาห์แรกกนาถึงได้ สองแสน เพราะอะไรทุกคนรู้ไหมเพราะว่ากนาโฟกัสค่ะคำว่าโฟกัสนั้นก็คือเราจะต้องมีจุดมุ่งหมายของเราว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้เรากำลังทำอะไรเรามีเป้าหมายแค่ไหนเป้าหมายของเราสูงแค่ไหนในเมื่อเรามีเป้าหมายที่สูงเราก็ต้องโฟกัสให้แน่วแน่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้นั้นคืออะไรในเมื่อกนาคิดว่าสิ่งที่กนาได้นั้นมาจากโอลีมาจากหม้อสีแดงๆมาจากกระทะสีแดงๆจิตใจของกนาทั้งหมดกนามอบให้กับหม้อโอลีในหน้าฟีดของกนาในโพสต์ของกนากนาจะไม่โพสต์สินค้าอะไรเลยเพราะว่ากนาโฟกัสว่าสิ่งนี้จะต้องให้กนาอย่างแน่นอนกนาเชื่อเต็มร้อยกนามอบใจให้เต็มร้อยและลองตั้งว่าลองมอบใจให้ดูลองทำดูและคิดว่าสิ่งความสำเร็จมันจะมาไหมอย่างเห็นได้ชัดเจนวันที่หนึ่งวันที่ห้าเดือนมกราคมทำไมยอดถึงมาอย่างถล่มทลาย เพราะว่ากนาจุดโฟกัสของกนาจุดมุ่งหวังของกนาหนึ่งเดียวกนาตอนนี้ก็คือหม้อโอลีกนาอยากจะให้ทุกคนไม่ใช่ว่ามาเชิญชวนมามาล่อลวงมาอะไรให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่กนาทำมันดีหรือว่าไม่ดีแต่อยากจะบอกว่าในเมื่อทุกคนมีจุดหมายมีเป้าหมายเราจะต้องเป้าหมายของเราให้ชัดเจนเราจะต้องวางให้ถูกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราอย่าสเปะสปะเราอย่าทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนหลายๆคนนะคะซื้อคอร์สแพงๆมาเรียนแต่ทุกคนรู้ไหมคะไม่ว่าคอร์สจะแพงแค่ไหนมันยังแพ้การที่เราจะเรียนจากคนที่สำเร็จกาลาเป็นคนที่สำเร็จมาในหม้อโอลีโดยที่กนาไม่ต้องไปเสียการเรียนเลยไม่ต้องไปเสียคอร์สจ่ายเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนแต่เพียงแค่กนาเอาใจไปเรียนกับกาลาเอาใจไปเรียนกับเขาซึ่งเขาสำเร็จมาแล้วเราเห็นอย่างชัดเจนว่ากาลาสำเร็จมาในหม้อโอลีกนาก็เลยต้องตั้งใจเรียนกับแกเห็นการกระทำที่ชัดเจนไม่ต้องไปเรียนจากทฤษฎีต่างๆไม่ต้องไปหาคำคมเห็นเพียงแค่การกระทำของกาลาเท่านั้นนี่คือจุดโฟกัสที่กนามอบให้กับโอลีในตอนนี้และกนาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าหลายๆคนนะคะมาโฟกัสให้ตรงจุดให้ตรงประเด็นของตัวเองให้ตรงเป้าหมายของตัวเองจุดมุ่งหมายของเราเป้าหมายของเราย่อมอยู่ไม่ไกลความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกลที่อยู่ต่อหน้าเราตรงนี้นะคะกนาอยากฝากให้ทุกคนนะคะที่กำลังทำโอลีอยู่หรือกำลังสนใจในในหม้อใบแดงนี้ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะในทีมงานนี้เราไม่ต้องไปซื้อคอร์สเลยค่ะเราเพียงแค่ใช้ใจใช้พลังทั้งหมดของเราที่มีลองมาสู้กันสักตั้งหนึ่งแล้วเราจะมาดูว่าผลสำเร็จนั้นย่อมอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนนะคะและกนาเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เพราะกนาก็ทำได้และกนาก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าโฟกัสเท่านั้นถึงจะมอบให้เราสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ